الواحد متنكد يعني مصدر رزقه، لما نشوف مصدر رزقه بسكر قدامنا ايش يسوي؟ حسبنا الله ونعم الوكيل.
العوامل التي أنتجت الحرب الأخيرة في غزة لا زالت قائمة، ويمكن أن تنتج صداما جديدا في أي وقت.
เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม คริสต์ศักราช 2014 ในช่วงเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช 1435 เสียงกัมปนาทจากการทิ้งระเบิดของเครื่องบินโจมตีของอิสราเอล ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วฉนวนกาซา ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของชาวปาเลสไตน์มากกว่า 1.8 ล้านคน ถึงแม้ว่าการโจมตีของทหารอิสราเอลต่อดินแดนปาเลสไตน์ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวปาเลสไตน์จะมีมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า 67 ปีแล้ว แต่ในครั้งนี้อิสราเอลเลือกที่จะโจมตีปาเลสไตน์ในช่วงเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดของ muslim ทั่วโลก ซึ่งแสดงว่าอิสราเอลไม่ได้ให้ความเคารพต่อความศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาและความมีมนุษยธรรมอีกต่อไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่มีทางสู้และสู้ไปก็ตายเปล่าแต่ชาวปาเลสไตน์ก็เลือกที่จะต่อสู้เพื่อเรียกร้องแผ่นดินถิ่นเกิดของตนกลับคืนมา ก้อนหินในมือของพวกเขาย่อมเทียบไม่ได้กับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยของทหารอิสราเอล แต่หัวใจที่เจ็บปวดรวดร้าวประสบการณ์ที่ได้เห็นพี่น้องร่วมชาติร่วมชะตากรรมตกอยู่ในภาวะถูกกดขี่ทำให้ชายฉกรรจ์ชาวปาเลสไตน์เหล่านี้ลุกขึ้นต่อสู้แม้มีเพียงก้อนหินในมือก็ตาม ถึงแม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้ด้วยมือเปล่าและก้อนหิน ซึ่งน้อยครั้งมากที่จะเป็นอันตรายต่อทหารอิสราเอลจนถึงขั้นบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่ครั้งใดที่อิสราเอลตอบโต้พวกเขาก็จะเต็มไปด้วยความรุนแรง ทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิด กระสุนปืนใหญ่ และจรวด สร้างความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินและชีวิตของชาวปาเลสไตน์อย่างมหาศาล และสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตไปตามลำพัง ตามความสามารถและอุปกรณ์กู้ภัยที่หาได้ โดยต้องปล่อยให้อาคารบ้านเรือนของพวกเขาหักพังไปตามความรุนแรงของการโจมตี การโจมตีของอิสราเอลไม่เลือกว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ดังนั้นเวลากลางคืนของชาวปาเลสไตน์จึงเป็นกลางคืนที่มีแต่ความฝันร้าย ไม่มีทางทราบได้เลยว่าทูตแห่งความตายที่ถูกส่งมาจากอิสราเอลนั้นจะพุ่งเข้าสู่จุดหมายปลายทางที่บ้านหลังใด ครอบครัวนี้สูญเสียบุตรสาวจากการโจมตีของทหารอิสราเอล สตรีผู้นี้เป็นตัวอย่างของเหยื่อที่ไร้ความผิด นอกจากปู่ย่าตายายและบิดามารดาจะถูกปล้นแผ่นดินถิ่นเกิดแล้ว เธอยังต้องจบชีวิตลงเพื่อสังเวยความอยุติธรรมและการกดขี่ดังกล่าว เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของสมาชิกในครอบครัวที่เป็นพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของเธอคงจะบ่งบอกความรู้สึกสูญเสียได้ดี มีครอบครัวชาวปาเลสไตน์จำนวนมากในแต่ละวันที่สูญเสียผู้เป็นที่รักของพวกเขาไปจากน้ำมือของผู้กดขี่ดังกล่าว พวกเขาไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าวินาทีใด บ้านซึ่งพวกเขาอยู่อาศัยจะกลายเป็นเป้าของระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาจากเครื่องบินรบกระสุนที่พุ่งมาจากปืนใหญ่หรือจรวดที่ถูกยิงมาจากฐานยิง แต่สิ่งที่พวกเขารู้ก็คือความรุนแรงและความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้พวกเขาสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปและต้องตกในสภาพหมดตัวไปตลอดชีวิตสิ่งที่ทำได้ก็คือวิ่งหนีเอาชีวิตรอดและนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาล ญาติซึ่งอาจเป็นพ่อพี่น้องลุงป้าน้าอากำลังรออยู่ด้วยหัวใจหวั่นวิตกและสีหน้าที่ตื่นตระหนกโดยไม่อยากให้ผู้เสียชีวิตนั้นคือสมาชิกในครอบครัวที่พวกเขารัก
استنى شوي شوفوا ولا بشوف.
แม้ในยามที่เก็บกู้อาคารที่ปรักหักพังจากแรงระเบิดและค้นหาผู้รอดชีวิตพวกเขาก็ยังต้องประหวั่นพรั่นพรึงต่อเสียงระเบิดที่อาจจะตกลงมาสู่พวกเขาเมื่อใดก็ได้ นอกจากการโจมตีทางอากาศแล้วกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลก็ยังมาชุมนุมกันอยู่ตามชายแดนพร้อมด้วยอาวุธหนักอย่างเช่นรถถังพร้อมที่จะบุกเข้าบดขยี้ชาวปาเลสไตน์ในทุกเมื่อ เมื่อถูกกดดันหนักขึ้นทำให้พวกเขาต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับทหารอิสราเอลแม้ในยามค่ำคืนด้วยอาวุธชนิดเดิมคือก้อนหินในมือรวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่หยิบได้ใกล้มือ ผลที่ตามมาก็เหมือนเดิมคือการโจมตีกลับมาอย่างรุนแรงของอิสราเอลไม่เว้นแม้แต่อาคารมัสยิดก็ยังถูกทำลาย จากการโจมตีอย่างป่าเถื่อนไร้มนุษยธรรมของอิสราเอลทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจของผู้รักความเป็นธรรมทั่วโลกจึงเริ่มมีการประท้วงอิสราเอลขึ้นทั้งในอังกฤษและฝรั่งเศส
BBC!
Tell the truth!
BBC!
Tell the truth!
Boycott BBC! Boycott BBC! Boycott BBC!
Free, free!
กระนั้นการโจมตีของอิสราเอลก็หาได้ยุติลงไม่ แต่กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพิ่มจำนวนผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นหลักร้อย หลักพัน และเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นในที่สุด
الله أكبر ولله الحمد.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 
حسبي الله ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل. ها هي دماؤهم تنزف، وها هم هذه الأرواح الطاهرة قد ارتقت إلى الله سبحانه وتعالى شاهدة وعارا على هذا العالم، وهؤلاء الأطفال يقتلون في كل لحظة.
ดังนั้นกระแสความไม่พอใจของผู้รักความเป็นธรรมทั่วโลกจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นการประท้วงไปทั่วทุกดินแดนในที่สุด
In a millions, in a billion.
Iraq had weapons of mass destruction.
CNG! Netanyahu, der einen Bombenteppich über Gaza ziehen lässt. Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine!
ตลอดเวลา 50 วันของการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลเมื่อปีค.ศ. 2014 มีผู้เสียชีวิตกว่า 2,200 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กกว่า 500 คน ผู้บาดเจ็บ 10,000 คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กกว่า 3,000 คน ที่อยู่อาศัยถูกทำลาย 18,000 หลัง ทำให้มีผู้อพยพจากบ้านเรือนของตนมากกว่า 500,000 คน คิดเป็นร้อยละกว่า 30% ของประชากรทั้งหมด ในขั้นต้นต้องใช้งบประมาณกว่า 295 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 9,000 ล้าน และหากต้องซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดต้องใช้งบประมาณกว่า 4,000 ถึง 6,000 ล้านดอลลาร์ โรงผลิตไฟฟ้าที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวถูกทำลาย โรงเรียน 138 แห่งถูกทำลาย โรงพยาบาลและศูนย์สุขภาพ 16 แห่งถูกทำลาย มัสยิดถูกทำลาย 73 แห่ง โบสถ์ถูกทำลาย 2 แห่ง เรือกสวนไร่นาและพื้นที่การเกษตรถูกทำลายเป็นมูลค่าถึง 200 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 6,600 ล้านบาท โรงงานประเภทต่างๆ ถูกทำลายถึง 220 แห่ง ซึ่งประกอบด้วยโรงงานเฟอร์นิเจอร์ โรงงานผลิตอาหาร ขนมปัง โรงงานผลิตนมและเนื้อสัตว์ นอกจากนี้สถานีโทรทัศน์แห่งเดียวของกาซาก็ถูกทำลายด้วย ในขณะที่ฝ่ายปาเลสไตน์กลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮามาส อิสลามิกญิฮาดและกลุ่มอื่นๆ พยายามยิงจรวดตอบโต้มากกว่า 1,564 ครั้ง แต่ติดไอรอนโดมของอิสราเอลทั้งหมด1 ปีผ่านไปสภาพบ้านเมืองในฉนวนกาซาที่ถูกทำลายยังคงอยู่ในสภาพเดิม ครอบครัวชาวปาเลสไตน์จำนวนมากยังต้องอาศัยอยู่ในเต็นท์ผู้อพยพ การละหมาดวันศุกร์ต้องกระทำภายในเต็นท์ที่ถูกสร้างขึ้นกลางแจ้ง ตามรายงานของสหประชาชาติกล่าวว่า ชาวปาเลสไตน์ยังคงอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยของสหประชาชาติมากกว่า 83,000 คน ราว 230,000 คนยังต้องอาศัยอยู่ในโรงเรียนของสหประชาชาติ และชาวปาเลสไตน์ในกาซาทั้งหมดมีไฟฟ้าใช้เพียงวันละ 2 ชั่วโมง การที่โรงพยาบาลและศูนย์สุขภาพถูกทำลายลงจำนวนมากทำให้เด็กๆกว่า 373,000 คนอยู่ในภาวะวิกฤตทางด้านสุขภาพ ชาวปาเลสไตน์ 485,000 คนอยู่ในภาวะวิกฤตด้านอาหารและน้ำดื่มน้ำใช้ประจำวัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคที่โลกมีความศิวิไลซ์และความเจริญสูงสุด ไม่น่าเป็นไปได้ว่าโศกนาฏกรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นในยุคที่มนุษย์มีความเจริญสูงสุด ปัจจุบันปัญหาปาเลสไตน์ได้กลายเป็นวาระสำคัญของมนุษยชาติไปเสียแล้ว ดังนั้นมนุษยชาติจึงต้องร่วมกันแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนที่สุดก่อนที่จะสายเกินไป
مسئله فلسطین فقط مسئله جغرافیا نیست، مسئله بشریت، مسئله انسانیت، مسئله عقیده است، مسئله دل است، مسئله ایمان است. مسئله فلسطین مسئله ماست، مسئله اسلامی ماست، مسئله همه مسلمینه و وظیفه ماست. اونچه که انجام هم می‌دیم وظیفه ماست، بر کسی هم منت نداریم. وظایفمون رو انجام دادیم، از خدای متعال هم می‌خواهیم که کمک کنه بتوانیم وظایف رو انجام بدیم.